มาถึงเวลา ไอ ดี หลักแล้วท่านผู้ชม คลิปนี้จะมาลงพันไมตรีแชมป์กันนะครับ ก็ทุกอย่างไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเนาะนะครับ พลังอยู่แค่ไหนก็อยู่แค่นั้นคือเพิ่มมาวันหนึ่งเดี๋ยวนี้ไม่น่าจะถึง สองหมื่น นะครับผมอาจจะไม่เพิ่มเลยก็มี <laughs> เพราะว่าแทบจะไม่ได้เข้ามาอัพพลังทีมหลักเลยนะครับ แล้วก็แทบจะไม่ได้อัพอะไรเลย ค่าสายฟ้าให้ดู สามตัวหลักนะครับ ก็แค่เนี้ย คือมันไม่ได้เพิ่มอะไรเลยอยู่แค่ไหนแค่นั้นแหละนะครับ ถ้าเพิ่มก็มีนิดเดียวเนี่ย <laughs> เห็นไหม ทีมหลักคือ ง่อยนะครับผมมันไม่ได้มีอะไรเพิ่มขึ้นมาเลยนะครับ อยู่แค่นี้แหละนะครับผมพลังแค่ สามสิบหกล้านเจ็ดแสนนะครับ ก่อนที่จะลงพันไมตรีแชมป์ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะ มาอัพตรงนี้หน่อย คือตรงนี้ก็แทบจะไม่ได้เข้ามาเก็บกล่องเลยนะครับผมความขี้เกียจแหละ อันนี้อัพเต็มมานะ ผมเพิ่งรู้นะครับ เมื่อประมาณ สองสาม อาทิตย์ที่แล้วว่ามันสามารถกดตรงนี้แล้วเปลี่ยนได้ อันนี้เพิ่งรู้นะครับ แล้วก็อัพมาแค่นี้นะครับ เพราะว่านั่นแหละอย่างที่บอกไปผมไม่ได้มาเก็บกล่องนะครับ แต้มก็เลยมีน้อยได้อัพแค่นี้แหละ เออเราจะอัพเป็น speed แล้วกัน เราจะได้ speed เพิ่ม อ่ะ อัพไป คือหน้านี้ไม่รู้เป็นไรอัพแล้วชอบค้าง อ่ะ อัพไป จะพยายามอัพให้เต็ม ถ้าไม่ลืม อัพไปต่อไปต่อ คือถึง ยี่สิบเลเวลเลยนะ เหลือ สิบแปด แล้ว มันควรจะเยอะกว่านี้ แต่ว่านั่นแหละ ความขี้เกียจของผมอะนะครับ แต่ไม่เป็นไร คลิปนี้เราไม่ได้สนใจเรื่องนั้น เราจะมาลงพันไมตรีแชมป์นะครับ ก็ทีมหลักตอนนี้ก็ เอ้ย เพิ่มมาอยู่นะนะครับ อัพแค่นั้นถือว่าดี ผมลองไปลงมาแล้วรอบหนึ่งนะครับ ได้แต้มด้วยนะครับผม โอเค สามทีมนะครับ หน้าตาแบบนี้เลยนะครับผม ก็คือกลุ่มแรกเป็นทีมที่ผมอยากจะทำที่สุด กลุ่มสองทีมหลัก กลุ่มสามเป็นทีมที่พลังสูงสุดที่ผมเอามาได้นะครับ ผมจะไม่จัดเป็นทีม ช่างแม่งมันนะครับ ไม่สนใจ ไปเลย หวังแค่ทีมหนึ่งกับทีมสอง ทีมสามแพ้ชนะช่างมัน คือหวังมากๆกับทีมหลัก หวังว่าจะยื้อทีมที่พลังเยอะๆได้ แต่ขอให้เจอก่อนนะครับ ขอให้เจอก่อนก็ตัดไปตอนที่เจอเลยไป คนแรกที่เจอ โอ้โห โอเคงั้นข้ามไปตอนที่เจออีกทีมนึงแล้วกัน มาท่านผู้ชมเจอและ เจอสักทีกดไปโคตรหลายรอบ เอาว่ะ เราน่าจะแพ้เพราะว่าพลังเราตามเขาเยอะมาก แต่ผมจะไปลุ้นที่ทีมหลัก ไม่เป็นไร ขอกดยูโนวาก่อนเลยละกัน ไม่เข้า ยังไงก็ไม่เข้า เพราะว่าสามตัวเนี้ยไม่ได้อัพใบแม็กเลยเว้ย อัพโคตรน้อยอ่ะ น่าจะไม่ไหว โอเค ยอมแพ้เลยกัน สู้ไม่ได้หรอก มาวัดกันที่ทีมหลักดีกว่า เออ มันต้องอย่างงี้ ผมแค่อยากรู้ว่าทีมผมจะยื้อไหวไหมโอ้โหโอไดแม็กด้วย เอาล่ะ ผมคิดว่าผมแพ้ แต่ผมขอยื้อก่อน อย่าเพิ่งทำอะไร หมายถึงว่าอย่าเพิ่งกดยอมแพ้นะครับ เพราะว่ารอบที่แล้วก็จะประมาณนี้แหละนะครับ แล้วเขาก็กดยอมแพ้ไปทั้งๆที่เขาชนะผมได้ งง มา มิวทุกเกาะ ดอกเดียวเราจะหายไหม มาลุ้นกัน กูต้องเปิดเบอร์รี่รอไว้เลย เฮ้ย กดดี ฮัลโหล ศูนย์เก้าสาม ตายไหม อืม ยัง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  เขาปล่อย auto เหรอวะแบบเนี้ย เอ้ยครึ่งหลอดเสียดายว่ะเราไม่มีประดับโฮโอแล้วไง เขายังได้ต่อเขายังได้ต่อเปิด buff โอเค ตาผมล่ะ ขอไม่ซีลแซดละกันเอาธรรมดาไปก่อน แล้วก็เปิด buff skill Z ของยักษ์ครับผม โอ้ยโฮโอเลือดแตกเลยน่ะ แต่เขามีอมตะไง เออ ไอ้นี่ก่อนเลย โอ้ยมันมี skill ลากไปตีไม่เป็นไรบริเวณเปิด เออเอาว่ะ ยังไง ยังไงไม่รู้แต่เปิด skill หนึ่งไปก่อน เปิดทุกอย่าง เปิดทุกอย่างวิ damage เราทำได้นะ damage เราทำได้นะขนาดใบแม็กน้อยเนี่ยอึ๊บเอ้ย รอดว่ะ รอดว่ะ ไม่อยากจะคิด ไม่อยากจะคิดถ้ายัดใบแม็กเยอะๆเอาไป ตายซะ เอามาตามันยังไม่หมดเลยเหรอ คือไม่อยากโดน stack เยอะไง ติดมือไปสองอันนี้คือข้อได้เปรียบของเรา ต้องรีบๆเคลียร์บิทุกเกาะ มันอาจจะพลิกสถานการณ์ได้ เอาล่ะ ulti skill Z ไปเลยละกัน buff อมตะหมดแล้วใช่ไหมหนึ่งตัวหายครับผมจังหวะต่อไปก็คือมีทุกเกาะไม่เอ้ยมีทุกเกาะก่อน มีทุกเกาะก่อน บักเข้าไป แล้วก็ติดมือโฮโอไม่ต้องเล่น เออมีทุกเกาะตายด้วยแจมเลยโอ้ย สี่สิบสองล้านว่ะ ฮัลโหล ไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่นเสียงแหบเลยทีเดียวเชียว เอาว่ะ ต่อไปก็เสียงยังแหบอยู่ครับผม skill สองไป แล้วก็ skill ธาตุไฟ บึ้ม แล้วก็เปิด buff อีกสักที ทำไมโหมดนี้มันช้าเหลือเกินวะกว่าจะออก skill ได้แต่ละทีเนี่ย ไม่ลื่นไหลเลยปรับด่วนนะโหมดเนี้ย บากเขาให้โอ้ยแช่แข็งเลยว่ะไม่เป็นไร เราจะเอาโฮโอเข้าลงหรือเปล่าแค่นั้นเอง ผมว่าเอาลงได้แต่ขอแบบมันลื่นๆไหลๆหน่อยได้ไหมเวลาเปิดบงเปิด buff ใช้สกิล skill เลยเนี่ย เนี่ยมันยังไม่ออก skill เลยกดตั้งนานแล้วฮัลโหล ขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อย ขอลดเลือดหน่อยไม่เป็นไรลดไปก่อน buff อมตะ ของเราด้วย เปิดไว้เปิดไว้ แล้วก็ให้มันติดมือไม่ต้องเล่นรอ buff อมตะหมด โอเคสวยงาม ติดมือต่อเนื่องไป กด skill แล้วแม่งยังไม่ออกเลยฮัลโหล หมดยังเพราะว่าตอนนี้มันมีสองนะมันมีสอง buff อยู่ โอเคหายไปหนึ่งโอเคติดมึนคือต้องฆ่ามันให้ตายก่อนรอบหนึ่งให้มันเกิดใหม่ โอเค skill สอง เนี่ย กูกดไปตั้งนานแล้วแม่งไม่โผล่ที ulti ดิ เอาโอ้โหเลโกซ่ามาติดอะไรตอนนี้โอ้โคตรซวยเลย โคตรซวยเลยและเหลือห้าสิบวิ เฮ้ยไอโหมดนี้มันก็ช้าเหลือเกิน โอ้โหกด skill ไปเป็นชาติแล้วมึงไม่ออก skill กูสักที skill ธาตุบินบ้างดิ สลับไป ต้องให้มันไม่ได้เปิด buff อะ เนี่ยผ่านเธอไว้หน่อยอย่างช้า ดูกด ulti ไปแล้วไม่ออก เดี๋ยวไม่เปิด buff เว้ย คู่โอ้โหไม่หนุกเลยปรับด่วนเลยโหมดนี้ปรับด่วนเลย กด skill ไปเป็นชาติแล้วมันไม่ออกไม่ค่อยชอบเลยว่ะคือมันไม่ได้เพิ่งเป็นนะมันเป็นตั้งนานแล้ว ผมถึงไม่ค่อยอยากจะลงไงดูดิ ช้าเหลือเกินเนี่ยยื้อจนวิหมด มันก็ไม่มันนะดิอย่างเงี้ย เรียบร้อยเข้าโอเขาไม่ได้ไม่เท่เลย โอ้อุตส่าห์พลังเราน้อยกว่าแล้วเราจัดการเขาได้ไง จบแล้ว จบแล้วจบแล้ววิหมด ถึงเวลาแล้วจบ ชนะแบบนี้ไม่เท่เลยกูถือว่ากูไม่ชนะแล้วกัน โอ้โหโคตรเซ็งเลย โอ้กูกดยอมแพ้แล้ว พอใจแล้วพอใจแต่ไม่สุดไง โอ้เซ็งมากเลยคนดู อุตส่าห์ได้เจอทีแบบนี้รอแต้มลีลงใหม่แล้วกันนะครับเนี่ยเห็นไหมเจออย่างเงี้ยเขายอมแพ้แล้วผมหาช่วงเวลาใหม่ลงแล้วกันบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าถือว่าคลิปนี้เป็นคลิปแรกแล้วกันเนาะนะครับเดี๋ยวจะมีคลิปหนึ่งนะครับผม